โอ้ยน้องจะอาบน้ำเหรอ โอ้โหกำลังหลับหลับเลย
หนูเปิดมาเปิดนะ
พอบอกจะอาบน้ำนี่ลุกง่ายมาก
นะ เก่งอ่ะเก่งเก่งเก่งคนเก่งเนี่ยแต่นี่เก่งจังเลย นี่เก่งจังเลย
ชอบจริงๆเลยอาบน้ำเนี่ย ถ้าอาบน้ำวันเว้นวันเลยน้อง
อันนี้อะไร ร้อนอ่ะอยากอาบน้ำอ่ะ
ร้อนเนาะ
ชอบอาบน้ำร้อน
แล้วยิ่งลงไปเล่นกับเพื่อนๆที่ดินอีกนะ
เออลืมเอากระมังมาให้ลงที่ลงไหม เออ ลงกระมังไหม
กล้าลงไหมกำมังอ่ะ
หมาเนี่ยก็ลงมาหมาตะลงเขาก็ลงมา พวกสบู่หอมเนี่ยแก้มเกิมเนี่ยไปเอาอะไรมาดำไปหมด อ้วน อ้วน อ้วนจังเลย
ตัวใหญ่กว่าเชอรี่กับลำไยอีกนะ
โอ้ยใหญ่กว่านี้ไหน
โอ้ใหญ่กว่าเชอรี่กับลำไยเยอะเลยอ่ะ
เออมันเด็กกว่า มาถูขาถูแข้ง
แต่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาก็สูงกว่าตัวแล้วเนี่ย
อันนั้นน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
ลาบราดอร์ เหมือนเหมือนมารวยอ่ะ
อืม
แต่ว่าอันนั้นน่าจะผสมนะ ไม่น่าจะแท้ แต่อันนี้หมาจรแท้ๆเลยเนี่ย หมาจรร้อยเปอร์เซ็นต์
หมาเก็บเลี้ยงเนี่ยหมาเนี่ยหมาเลี้ยง
เออ
หมาจรเนี่ย
เออหมาเก็บมาเลี้ยงเนี่ย
อืมตัวสะอาดเพิ่งอาบไปเนี่ยฟอกหนเดียวก็ฟองขึ้นเยอะแล้ว
ฟองเยอะแล้ว
ฟอกหนเดียวนะ อืมถ้าหาเห็บอย่างยกอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้หรอกถ้าอาบน้ำยอม
อืม นี่แสนดีไม่มีเห็บเลยนะ โอ้ต้องขอบคุณพี่เป็ดเลยเนี่ยพี่เป็ด ซื้อยาเห็บให้แสนดีกินทุกเดือน
เออนั่งเออนั่ง เมื่อยเหรอ
ตรงหน้าอกอะโอ้โหเลอะ
เลอะไปหมดเนี่ย เนี่ย เนี่ยแก้มเกิมเลอะหมดไม่รู้ไปเอาอะไรมา หืม
เคิมเคิม แม่อาบน้ำให้เขาง่ายอ่ะน้องบางอาบทำไม
ก็ไม่เห็นเขาอะไรเขาก็อย่างเงี้ยแม่อาบทุกทีอ่ะ
ดื้อจังอ่ะ
เออ
เออเปียกทั้งตัวเลยอ่ะ มือหนักมั้ง น่าจะ โอ้โหชื่อพี่แน่นชุดแน่นมาก อุ้ยน้องตัวใหญ่มากเลยในกล้องอ่ะ
เนี่ยดำปีเนี่ยเท้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยให้ถูได้เวลาอาบน้ำอ่ะ แต่ถ้าหาเห็บไม่ได้แล้วจับยังไม่ได้เลย
<laughs> ดูหน้าตลกอ่ะ
หอมไปหมด ล้างเท้าก่อน โอ้ครั้งเดียวฟองเต็ม เห็นไหมก็เฉยไม่เห็นอะไร
อืม ทำหน้าปลอกแปลก ถูรอบเดียวก็พอมั้ง
พอแล้วสมองเยอะ
เอออาบฟอกวันเว้นวันเลย
ตัวไม่สกปรกไง
ไม่รู้เขาให้อาบเยอะขนาดนี้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้ที่มันนอนแช่มันยัง
ก็แช่แค่น้ำไงแต่เราแบบถูสบู่ตลอดอืม
อ๋อสบู่เหรอ ไม่ฟอกมันก็ไม่หอมมาสิ ไง
มา เออแม่เอาให้เขานิ่งๆอ่ะ
งงขี้ตาไหมเนี่ยเรียกมาอาบน้ำเนี่ยงงขี้ตาไหม
อืม
หืมงงขี้ตาไหม ทุกินทุกินนะทุกินนะทุกินนะ ทุกินนะ ทุกินนะทุกินนะ เดี๋ยวนี้เช้าก็จะเรียกแล้วเปิดไม่เปิดให้เขาอะ เออ
เรียกในกรงอะนะ
อืมให้เปิดประตู
ง้า พอไหม
คนอยากอาบมาอาบนานๆน่ะมันเย็น
<laughs>
อยากอาบน้ำอ่ะ
อากาศร้อนอะเนาะ เอาไอติมไหมบังซื้อไอติมมาให้วันนี้
เออ
เออเดี๋ยวกินไอติมดีกว่าตอนเย็น
ซื้อซื้อไม่วันนั้นร้องโอ้โห โอ้ยังชื่นใจยัง หืมชื่นใจยัง ชื่นใจยังแล้วกินนะล้างกินหน่อย ล้างกินล้างกินหน่อย
พอแล้วแหละ
พอแล้ว ลูบหน้าลูบตา ล้างหน้าล้างปาก ล้างหน้าล้างปาก